สวัสดีครับ In On At วันนี้พบกับผมชุสนะตันตยานนท์นะครับ พลังงานจากแสงแดดเองก็มีอยู่อย่างไม่จำกัดนะครับ ซึ่งทำให้นักศึกษาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามเองนำมาใช้เป็นพลังงานที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของรถพลังงานแสงอาทิตย์คันนี้ครับ รถยนต์หน้าตาแปลกคันนี้ชื่อว่า เอส ซี ที วัน ฝีมือนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม พัฒนาและผลิตรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ นักศึกษาทีม เอส ซี ที วัน บอกว่าแผงโซลาร์เซลล์ประเภทซิลิคอนจำนวน ยี่สิบ แผ่น รวม หก ตารางเมตร เป็นอุปกรณ์สำคัญ ติดด้านบนตัวรถให้รับแสงได้ดีที่สุด ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงจะได้ไฟ หนึ่ง กิโลวัตต์ ทำให้รถยนต์ เอส ซี ที วัน ขับเคลื่อนได้ด้วยความเร็วสูงสุด หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ตัวแสงแดดนะจะถูกเขาเรียกว่าถูกเขาเขาเรียกว่า charger ครับแปลงแรงดันไฟครับเข้าไปที่แบตเตอรี่ครับ แล้วก็เอาไฟจากแบตเตอรี่มาใช้งานมอเตอร์ขับเคลื่อนนะครับ
พลังงานอีกส่วนที่เหลือจะถูกสะสมไว้ในแบตเตอรี่ สี่ ลูก ทำให้แม้จะไม่มีแดด รถยังขับต่อไปได้อีกประมาณ สาม ชั่วโมง ซึ่งส่วนนี้จะมีอุปกรณ์ควบคุมประจุไฟฟ้าให้ปลอดภัยและเหมาะสม ส่วนโครงสร้างรถเลือกใช้เหล็กและไฟเบอร์กลาสประกอบขึ้นเอง ทำให้ได้ขนาดและน้ำหนักที่ต้องการ แข็งแรง รวมน้ำหนักเบาเพียง สามร้อย กิโลกรัม และมีราคาเพียง สามแสน บาท ต่างจากทีมระดับโลกที่ราคากว่า สิบ ล้านบาท และได้มาตรฐานปลอดภัยต่อผู้ขับขี่ เอส ซี ที วัน เป็นรถไทยคันแรกที่ผ่านเข้าแข่งขันรถยนต์พลังงานแสงอาทิตย์ระดับโลก World Solar Challenge สองพันสิบห้า ที่ประเทศออสเตรเลีย ในระยะทางกว่า สามพัน กิโลเมตร ได้ลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด จากจำนวน สี่สิบ คัน และเตรียมพัฒนาต่อยอดรถพลังงานแสงอาทิตย์ที่ดียิ่งขึ้น
ต่อไปก็อาจจะมีผู้โดยสารเพิ่มเป็นสองคนถึงสี่คนครับในอนาคต การที่จะทำคันที่สองหรือจะพัฒนาในเชิงพาณิชย์มันไม่ยากเกินเกินไป และเราสามารถทำด้วยต้นทุนที่ถูกด้วยวัสดุที่หาได้ภายในประเทศครับ
นวัตกรรมนี้อาจเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดการพัฒนาและต่อยอดไปสู่อุตสาหกรรมยานยนต์ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์จากฝีมือคนไทยได้อีกจำนวนมาก สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ